ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงิน กับสคงธนาคารแห่งประเทศไทย ไฟไหม้สักกี่ครั้งยังไม่เท่ากับนิสัยที่ติดการพนันคำกล่าวนี้น่าคิดนะครับ เพราะไฟไหม้อย่างไรก็ยังเหลือที่ดิน แต่คนที่ติดการพนันอาจไม่เหลือแม้แต่ทรัพย์สินสักชิ้นเดียว เรียกว่ามีอะไรก็ขายจนหมด หมดแล้วก็หยิบยืมเขาไปทั่ว ติดหนี้จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ดังนั้นใครก็ตามที่แม้จะมีการวางแผนการเงินเป็นอย่างดี และปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัด แต่หากเกิดหลงไหลในการพนันแล้ว ทุกอย่างอาจพังทลายลงได้ เงินก้อนใหญ่ที่ใช้เวลาสะสมอดออมนานนับ10 ปี อาจหมดไปได้ในเวลาไม่กี่นาทีด้วยการพนันนะครับ ดังนั้นคุณควรควบคุมตัวเองให้หลีกพ้นจากการพนันต่างๆ และใช้ชีวิตด้วยความพอดี อยู่บนพื้นฐานของความพอเหมาะพอควร ไม่เสี่ยงหรือใช้ชีวิตอย่างประมาทนะครับ ส่งเสริมความรู้ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดยสคงธนาคารแห่งประเทศไทย www.1213.or.th